สวัสดีครับในคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆชาวรถ Toyota นะครับ มีเพื่อนหลายคนสงสัยว่า SmartPlan คืออะไรนะครับ SmartPlan เนี่ยก็เป็นโครงการของ Toyota นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยเข้าศูนย์หรือว่าไปเช็คระยะเนี่ย ได้ราคาที่ถูกลงนะครับ ถูกลงขนาดไหนครับ ถูกลงประมาณ 25% เลย ถือว่า 10,000 เนี่ยก็ลดไปเลย 2,500 ซึ่งมันก็ถูกมากๆนะครับ แล้วมันลดยังไงแบบไหนนะครับ เวลาซื้อต้องซื้อยังไงนะครับ ตัว Toyota SmartPlan เนี่ย เวลาซื้อเนี่ยเราต้องซื้อแบบ 3 ระยะนะครับ เช่น 10,000 โล 20,000 โล 30,000 โล ถูกไหมครับผมคำนวณให้ดูนะครับ สมมติว่าเจ้า Toyota Yaris Ativ เนี่ย มันเป็นทั้งหมด 3 ระยะ คือ 10,000 โล 2,000 โล 10,000 โล 20,000 โล 30,000 โล 3 ระยะ ถูกไหมครับ สมมติว่าระยะหนึ่งเนี่ย ระยะละ 1,700 บาท คูณ 3 เข้าไปคือ 5,100 นะครับ แต่ถ้าเราซื้อ SmartPlan เนี่ยเขาจะขาย 3,800 นะครับ ก็ 5,100 ลบกับ 3,800 ก็จะได้ประมาณ 1,300 นะครับ แต่สมมติว่าเราอาจจะไม่ได้เข้า 1,700 ทุกครั้งนะครับ ครั้งแรกอาจจะเข้าศูนย์ 1,400 นะครับ 1,400 ครั้งที่ 2 เข้า 1,700 นะครับ 20,000 โลเข้า 1,700 30,000 โลอาจจะเข้าอีก 1,300 นะครับ ก็เป็น 1,400 บวก 1,700 บวก 1,300 เป็น 4,400 ใช่ไหมครับ SmartPlan เขาขาย 3,800 ประหยัดได้ 600 นะครับ ก็สามารถช่วย save เราได้ พอสมควรนะครับ ก็คือ เราถามว่าเช็คระยะอะไร ก็คือเช็คระยะที่เขามีมาตรฐาน แต่ละครั้งที่เราต้องเช็คอยู่แล้ว ยกเว้นเราไปเปลี่ยนเพิ่ม เช่นไปเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนเพิ่ม ไปสลับยางล้อเพิ่ม อันนี้อาจจะต้องเสียเพิ่ม เช่นที่มันถ่ายของเหลวเช็คนู่นเช็คนี่ครับ ที่มันมีตารางให้เราเช็คอยู่แล้วอ่ะ ที่เราต้องเสียให้เขาอ่ะ ที่เป็นมาตรฐานอ่ะ นั่นแหละ เสียตรงนั้นแหละครับ คราวนี้มันจะช่วยประหยัดมากๆ ถามว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะครับ ที่สามารถทำได้นะครับ ก็รถตั้งแต่ปี 2018 ขึ้นไปเนี่ยทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Yaris Cross Veloz Fortuner Vigo อะไรพวกนี้ครับ ได้หมดเลย Alphard นะครับ ได้หมดเลย นะครับ อันนี้ผมก็มาอธิบายให้ฟังนะครับ สำหรับแล้วถ้าซื้อแล้วเนี่ย เราขายรถอ่ะ สิทธิ์จะไปอยู่ที่ใคร สิทธิ์มันอยู่ที่ตัวรถเลยครับ ถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ย มันจะถูก บันทึกไปที่ศูนย์ของระบบทั่วประเทศนะครับ ไปที่เลขตัวถังรถ ไม่ว่าเจ้าของจะเป็นใครเนี่ย สิทธิ์มันก็จะย้ายไปด้วย นะครับ นี่คือ Toyota SmartPlan นะครับ ถ้าสนใจ Toyota SmartPlan รุ่นไหนนะครับ หรือว่า รถยี่ห้ออะไรที่คุณใช้อยู่นะครับ ก็สามารถคลิกเลือกซื้อ ได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้ ถ้าไม่มีก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์สั่งซื้อมาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ